หนูดีมันด้วยจ้า นี่ไข่อะไรอ่ะ นี่ไข่อะไร
อุ้ย เด็กๆนี่มันอะไรอ่ะ
ไข่สีฟ้า
ไข่สีฟ้า
เกิดอะไรขึ้นหรอ
มันมีไข่นะสิพี่ดีอยู่ๆน้องอ่ะจะเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมนี่
ป้าหนูได้
เขาก็เจอไข่แบบเนี้ย
ป้าหนูได้กลิ่นอะไรอะครับ
อย่าบอกแล้วว่ามีลูก
หนูได้ยินกลิ่นอะไร
หนูได้กลิ่นอะไร
หนูไหนเอาคุณเขาได้กลิ่นอะไร
นี่
อุ้ยอุ้ย
สีเขียวลูกบอลสีเขียว
คุณเขา อะไร
สีเขียว
ขุนเขา
ลูกบอลสีเขียว
นี่มันเหมือนกันเลยอ่ะพี่นายดูสิ
มันต้องมีอีกลูกนึง
จริงเหรอ ตรงนี้มันเป็นสนามเด็กเล่น แล้วก็มีต้นไม้เยอะๆแบบนี้ทุกคนแล้วอยู่ๆนะพวกเราก็มาเจอไข่ประหลาดใช่ไหม
ไข่
ใช่แล้ว
แสดงว่าพี่เตยบอกว่ามันอาจจะมีอีกใช่ไหม
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นน่ะเรามาช่วยกันตามหาดีไหมว่ามันจะอยู่ตรงไหน
เราไปดูดีไหม เฮ้ยใช่ใช่
เดี๋ยวหนูขับรถไปดู
ป่า ป่าพี่ดีขับรถไปเลย ขับด้วยความเร็วสูง ว้าว ว้าว อ๋อทางนี้ก็จะขับเรือไปดู
ครับ
พี่ติมขับดีๆระวังซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เด็กๆป้าป๊าว่าป้าป๊าเห็น ที่ที่หนึ่งที่มันน่าสงสัยอ่ะเราไปดูกันดีไหมตรงนู้นน่ะ ดีไหมใช่ มันอาจจะอยู่ข้างบนนั้นก็ได้นะพี่เตย มาไปดูกันดีกว่าพี่เตย นี่ไงดูสิ มันเป็นเหมือน รังของอะไรสักอย่างน่ะเด็กๆ
มันมีหลุมอีก
ตรงนี้มันเป็นเหมือนหลุมเป็นเหมือนหลังคาแล้วข้างในนี้ก็เหมือนเป็นถ้ำนะดูสิ หน้าตาแปลกๆอุ้ย พี่ดีปีนขึ้นไปบนหลังคาถ้ำเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยมันปีนได้เหรอ โอ้โห ท่าทางมัน แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเด็กๆปีนเล่นกันสนุกสนาน เป็นยังไงเด็กๆพี่เตยเจอไหม น้องนายเจอไหมครับ
ไม่เจอครับ
ยังไม่เจอ
ไปดูตรงนี้ไหม
พี่ดีตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออุโมงค์
นี่มันเป็นภูเขาอะไรสักอย่างใช่ไหมพี่ดี
ใช่
แล้วนี่มันอะไรอ่ะเนี่ย
นี่มันมีอุโมงค์อีกอุโมงค์
ฮะ อันนี้มันคืออะไร
มันเป็นที่
มัน
ลับ
จริงเหรอไหนมันใช้ยังไงอ่ะ เอ้าพี่ดีเอากระสอบอันนั้นขึ้นไปทำไมอ่ะ มันคืออะไร ไหนทำให้ดูหน่อย พี่นายระวังนะท่าทางอ่ะไม่น่าไว้วางใจเลย ดูสิ เฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ดีหรือเปล่าเนี่ย
เอาระดับไหน
เอามาเลยระดับ10 หัวแทบหลุด เป็นไงเจออะไรไหมพี่ดีอุ้ยพี่ดีเสียสติไปแล้วทุกคน มาพี่เตยเอ้ยพี่ติม โอ้โห เป็นไงเจอไหมเจอไข่อีกไหม ไม่เจอเหรอ
เจออุโมงค์นั้นไหม
เอ๊ ตรงไหนเอ๊หรือว่าจะอยู่ในอุโมงค์นี้ พี่ดีต้องเข้าไปสำรวจแล้วแหละพี่ดี นี่ทุกคนตรงนี้มันจะมีอุโมงค์อยู่ด้วยนะหรือว่าไข่จะอยู่ในอุโมงค์นี้หรือเปล่า มีใครอยู่ไหม อุ้ยมีเสียงออกมาด้วย
สวัสดี
ใครเสียงใคร อ้าวเสียงพี่ติมอีกแล้ว
ไม่มีเลย
เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอเลยสักลูก
ไม่เจอเหรอ มีใครอยู่อีกไหม ฮัลโหล
ไป
โอ้โหมาแบบช้าๆ เจออะไรไหมพี่ดี เจออะไร
เจอคน
เจอคนโอ้โหไม่ใช่นะ สรุปว่าตอนนี้เรายังเจอไข่อยู่แค่2ใบใช่ไหม นี่ทุกคนตอนนี้เราเจอไข่อยู่2ใบนะก็คือสีฟ้ากับสีเหลืองไหนขอดูหน่อยครับ นี่นะสีฟ้ากับสีเหลืองแบบนี้แต่ว่ามันยังมีอีกใบหนึ่งนะ
สีชมพู
ใช่ไหม เราทุกคนจะต้องช่วยกันตามหาอีกใบหนึ่งคือใบสีชมพู
จะไปหาที่
รู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ทุกคนต้องดม มันจะมีกลิ่นอยู่ เพราะว่า ไหนดมดูสิไหน
อุ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
กลิ่นกะปิ คุณเขาขุดทรายเจอไหม
หรือว่าเราต้องนั่งรถ
ทุกคนเราต้องดม ดมกลิ่นสตรอเบอรี่ มีไหม มีไหมดมดมดม
ไหน
ดมดม
เจอดิน
มีไหมเจอไหมเจอไหมเจอไหม
เฮ้ย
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 นักดมกลิ่นนี่
นี่ไง
เจอแล้วเฮ้ย
อุ้ยแสดงว่าพี่ติมอ่ะจมูกดีนะทุกคนเหมือนอะไรจมูกดีเหมือน
มันหนู
เหมือนหนู
โอ้โห
ว่าแต่ว่าเด็กๆรู้ไหมว่าไข่ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันคือไข่ของอะไร
ไม่รู้
เราไปดูกันดีกว่าว่ามันคือ
เจ๊จอด
ไข่ของอะไร
ไม่ใช่เจ๊จอดเจ๊จอด
จริงเปล่าไหนพาป๊าป๊าไปดูหน่อย
จริง นี่คือเจ๊จอดขึ้นไปดู เจ๊จอดหรือเปล่า
ไหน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 พี่เตย เฮ้ย น้องๆนี่ไง มันคือไข่ของไทรเซราทอปส์จริงๆด้วย เฮ้ยเด็กๆไดโนเสาร์มันขู่เราแล้วทำไงดี
วิ่งสิ
วิ่งหนีสิไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นหนีเร็ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าไข่ที่เราเก็บขึ้นมาไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันพอมันโดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะกลายเป็นตัวไดโนเสาร์หรือเปล่าใช่ไหมเด็กๆอยากรู้ไหม
ยัง
งั้นเอาไปเลย
ไอติมเราเอาไป
อันนี้นี่
แกะยังไงมา
ดูนี่ไหนลองดมดู
เอาวางไว้นะ
หุ้ยหอม
วางเลยวางเลย
หอมไหม
หอมเลย
ไหนลองดมดู
หอมสีฟ้า
อุ้ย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 มันละลายน้ำมันละลายน้ำ
คืออะไรอ่ะ
บับเบิ้ล
โอ้โ
เดี๋ยวขอ
มัน
ห
ดูหน่อย
เป็นไข่อะไรอ่ะทุกคน
จับจับไม่ลองจับ
ข้างในมันจะเป็นตัวยังไงเนี่ย
น้อง
น้องไนล์ระวังนะถ้าเกิดว่าอยู่ๆอุ้ยเป็นสีฟ้าเลยโอ้ยน้ำเป็นสีฟ้าเลย
เฮ้ยสีฟ้า แต่ว่าดาวสีฟ้ามันก็จะกลายเป็นสีม่วงข้างบนสีชมพูไปด้วย
พี่ไนล์มันเป็นตัวอะไร
ทำด้วยกันทำด้วยกันโอเคไหมไอติม
ไหนไหนไหนดูสิ เฮ้ย UFO หรือเปล่า
อีกแล้ว
อ๋อมันเป็นรถมันเป็นรถตู้
ติมผูกก่อน
ลูกก้อนสีชมพูน้ำกลายเป็นสีชมพูด้วย
บอกแล้วสีม่วง
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาหายไปแล้ว หายไปแล้ว
ไปไหนเอ้า
อ๋อเป็นปราสาทเจ้าหญิง
มันละลายแล้ว
แสดงว่ามันก็ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์สิป๊าป๊า
ที่แท้มันก็ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์นะเด็กๆพี่หนูดีที่จริงมันเป็นบาสบอมไหนเป่าดูซิใครจะเป่าเป็นฟองสบู่ได้
บัว
เป็นไหมโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ย
ไปนี่ไงดีได้แล้ว ดูดีได้แล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้ของไปดีเป็นฟองมาเริ่มเลย
ขอหน่อย
โอ้โห
ขออีกหน่อยขออีกขอทำได้แล้วหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวป๊าป๊าจะเป่าให้ดูนะเด็กๆหุยนี่มันลูกโป่งหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
ว้ายเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยถ้าทำได้ล่ะ ถ้าทำได้ก็
ถ้าทำได้พี่หนูดีให้10 บาทเอ้
นี่ ไง
ยดูสิเด็กๆโอ้โห
แล้ว
มีใครทำได้แบบป๊าป๊าบ้าง
อ่ะเดี๋ยวส่งต่อให้ส่งต่อให้
เฮ้ยเฮ้ย
ส่งต่อให้นะ
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ ส่งไปให้ฉันหน่อย
เออส่งต่อไปเรื่อยๆส่งต่อไปเรื่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ๆโอ้โห
นี่
เอาส่งต่อส่งต่อ
เหลือแค่นี้
ส่งต่อให้เตยให้เตย
เหลือแค่นี้แล้ว อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหเด็กๆสนุกมากเลยอ่ะคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
บุยบุยบ๊ายบายหน่อย
ย